พรหมทูลถามพระพุทธเจ้าเรื่อง ทำไมมนุษย์จึงกลับไปทำผิดซ้ำ แม้รู้ว่าไม่ควรทำ เช้าวันหนึ่งในสวนเชตวัน อากาศอ่อนนุ่มเหมือนกำลังปลอบใจโลกทั้งใบ ภิกษุหลายรูปกำลังเดินกลับจากบิณฑบาตด้วยใจเบิกบาน เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ทำให้บรรยากาศสงบจนแทบอยากหลับตา พระพุทธเจ้าประทับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระพักตร์ของพระองค์เรียบสงบเหมือนผืนน้ำในยามเช้า ไม่นานนัก แสงทิพย์จากเบื้องบนก็เริ่มแผ่ลงมา นุ่มอ่อนและอบอุ่นเหมือนหมอกทองไหลลงสู่พื้นดิน ภิกษุหลายรูปหยุดยืนอย่างสงบ เพราะรู้ทันทีว่าพรหมเสด็จลงมาแล้ว พรหมผู้มีรัศมีอ่อนโยนค่อยๆลงมายังลานธรรม เมื่อถึงพื้น ท่านก้มลงกราบพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพสูงสุด จากนั้นพรหมกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยปนห่วงใย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สัตว์โลกมากมาย รู้ว่าบางอย่างไม่ควรทำ รู้ว่าทำแล้วทุกข์ รู้ว่าผิด รู้ว่ากลับไปทำอีกจะเสียใจ แต่สุดท้ายก็ทำซ้ำอีก ทำผิดเหมือนเดิม ทำร้ายใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหตุใดมนุษย์จึงทำผิดซ้ำแม้รู้ว่ามันไม่ดี พระพุทธเจ้าทรงมองอย่างอ่อนโยน เหมือนเห็นความจริงในใจของมนุษย์ทุกดวง พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนพรหม เพราะสัตว์ทั้งหลายยังมีสังขารเก่า ความเคยชิน และอนุสัยเก่านอนอยู่ในใจ แม้จะรู้ด้วยปัญญา แต่สังขารเก่าดึงให้ทำตามแรงเดิม เหมือนคนที่รู้ว่าทางหนึ่งอันตราย แต่เดินซ้ำเพราะเคยเดินทุกวัน ลมเย็นพัดผ่าน เหมือนช่วยเน้นธรรมะให้ชัดเจนขึ้น พระองค์ตรัสต่อว่า ความผิดซ้ำเกิดจากสองอย่าง 1. ความเคยชินที่สะสมมาเป็นเวลานาน 2. การไม่รู้เท่าทันความคิดขณะมันเกิด เมื่อความคิดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ไม่มีสติจึงทำตามแรงเก่านั้นทันที พรหมฟังแล้วพนมมือแน่นขึ้น เหมือนเข้าใจความลึกของจิตมนุษย์เพิ่มขึ้นอีกขั้น พรหมกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ มนุษย์เหมือนผู้ผูกปมในเชือกเอง แล้วพยายามแก้แต่ไม่ดึงถูกจุด จึงยิ่งผูกแน่นขึ้นใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้าพยักพระพักตร์เบาๆแล้วตรัสว่า ใช่แล้วพรหม ผู้ที่จะแก้ปมต้องเห็นว่าปมอยู่ตรงไหน ผู้ที่จะแก้ความผิดซ้ำต้องเห็นต้นเหตุในใจ ไม่ใช่ตำหนิตัวเอง แต่ต้องเห็นให้ชัดว่าความคิดแบบไหนคือแรงผลักเก่า เมื่อเห็นปมก็คลายเอง ในขณะที่พระองค์ตรัสอยู่ ภิกษุรูปหนึ่งที่เคยผิดซ้ำหลายครั้ง รู้สึกเหมือนมีแสงส่องลงกลางใจ เขาคิดว่า เราไม่ได้ผิดเพราะไม่ดี แต่ผิดเพราะไม่รู้ความเคยชินเก่าเป็นตัวดึง ถ้าเรารู้ทัน เราเลือกใหม่ได้ทุกครั้ง ในขณะนั้น ใจของเขาเบากว่าที่เคยเป็น